ข้อควรระวังห้ามพลาดของการใส่ข้อความใน description YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิดว่า ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมง ผมไผ่นะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการใส่ข้อความใน description อย่างปลอดภัยนั่นเอง โอเค ก็เพื่อนๆก็เปิดหน้า YouTube มานะครับ จากนั้นให้ไปกดที่ YouTube Studio ฮะ กดเข้ามาแล้วจะมีหน้าต่าง dashboard ดังนี้ ให้เราไปกดที่เมนูวิดีโอนะครับ กดเข้ามาแล้วจะมีหน้าต่างช่องวิดีโอนะครับ ให้เราเลือกวิดีโอที่เราต้องการแก้ไขนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น อันไหนดี คล้ายๆกันหมดเลย อันนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ครับผมได้สอน vidIQ นั่นเองก็ย้อนไปดูขวามือบนได้นะครับ มี playlist สอน YouTube ไว้ฮะ สอน vidIQ ตั้งแต่ลงโปรแกรมนะครับ ยันหาแท็กนะฮะ เออ ไปดูได้นะครับ แท็กก็มีประโยชน์นะครับเนี่ย auto <laughs> นะ เออ โอเค แต่คลิปนี้สอน description <laughs> ว่าไปนั่นอย่างเรื่อยนะ โอเค กลับมาต่อฮะ ก็นี่ครับคำอธิบายหรือ description นะครับ เราต้องใส่ให้เหมาะสมกับวิดีโอที่เรานำเสนอนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้ครับทาง YouTube ได้ทำการตรวจสอบลึกมากครับ เวลาเราอัพวิดีโอนะ มันก็จะมีให้เราใส่ description หรือคำอธิบายนะ ถ้าเราไปใส่ผิดวิธีหรือใส่ไม่ตรงกับวิดีโอนะครับ มันจะอาจจะมีผลต่อการอนุมัติช่องได้นะครับ เช่นยกตัวอย่างนะ เราทำช่องเกี่ยวกับขายขนม อ่า ขายขนม แต่ไอ้ description เนี่ยเราไปลิงก์ขายอย่างอื่นนะฮะ ที่ไม่ใช่ขายขนมอะครับ มันก็เลยทำให้แบบเวลาอนุมัติเนี่ย เออ เขามาตรวจสอบ เอ๊ะ มัน มันไม่ใช่แล้ว มันไปขายอย่างอื่น ต่าง ต่างจากคลิปนะครับ ที่นำเสนอนั่นเอง ก็ทำให้เราต้องมานั่งแก้นะ เพราะว่าการอนุมัติช่องนะก็ต้องใช้หนึ่งเดือนใช่ไหมครับ ก็ทำให้เราต้องมาเสียเวลาอีกหนึ่งเดือนส่งเรื่องใหม่นั่นเอง โอเค ก็แค่นี้เองครับ ไม่ยากนะครับ เราสามารถใส่ลิงก์ได้นะ ตรงนี้นะครับ ใส่ได้ถึง ห้าพัน ข้อความนะจ๊ะ ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ